ข้อดีของการมีแฟนฝรั่ง UK นะคะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy นะคะ ช่อง Wilaiguy อันข้างต้นนี่บ่ได้เอาเงินมาอวดมาอ้างเด้อค่ะ แค่มาบอกให้ฟังเว้าสู่กันฟังนะคะ เรื่องอ่าข้อดีของการมีฝรั่ง UK นะคะ แฟน UK ว่าไงว่าแฟนประเทศ UK นะคะ ก็หลายๆคนคงสิฮู้แล้วว่าประเทศ UK ก็คือเวลส์สกอตแลนด์ อิงแลนด์ แล้วก็นอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะคะ ก็คือ สี่ ประเทศนี้เป็น UK นะคะ จากที่อยากมาบอกสู่กันฟังจากที่ Wilaiguy มาอยู่ประเทศไอร์แลนด์เหนือประมาณได้ประมาณเอ่อมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสิบสี่ หรือ สิบห้า นี่แหละค่ะ ตอนช่วงนั้นเงินเงินค่าเงินปอนด์จะสูงอยู่ระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่ตอน Wilaiguy มาเนาะค่ะเนาะก็อยู่ประมาณที่ ห้าสิบเอ่อห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ประมาณนี้ ห้าสิบสอง ห้าสิบสองอ่าบาทต่อ หนึ่ง ปอนด์นะคะ ตอนนั้นที่ Wilaiguy มาเนาะแล้วก็พออยู่ไปได้ประมาณ สอง ปีตอนช่วงที่เงินหลาย ๆ ประเทศก็ลดลงเนาะค่ะเนาะหลาย ๆ ประเทศเงินค่าเงินก็ลง ค่าเงินไทยก็แข็งขึ้น แต่เงินปอนด์ก็ยังแต่เงินปอนด์ก็ยังยังโอเคอยู่แต่ว่าก็ลงมาลงมามากคือกันล่ะค่ะ ลงมามากเหมือนกันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด บาท สามสิบเจ็ด บาทเนาะค่ะ สามสิบเจ็ด กว่าๆสามสิบเจ็ด บาทในช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะแต่ตอนนี้ได้ปรับขึ้นมา อันนี้ดีใจ ดีใจค่ะ ดีใจสำหรับคนอยู่ต่างประเทศที่ไผสิส่งเงินกลับบ้านเนาะค่ะเนาะไผจะส่งเงินกลับบ้านกลับเมืองไทยเฮาก็ดีใจนำแต่ว่า โอ้ย ถึงค่าเงินสิขึ้น แต่ Wilaiguy ไม่ได้ทำงาน เงินน้อย ก็ต้องพยายามเก็บไปก่อนเนาะค่ะเนาะก็อยากให้เงินขึ้นขึ้นจังซี่อีกขึ้นไปเรื่อยๆอีกจังซี่เนาะค่ะสำหรับเอ่อก็เป็นข้อดีกับคนที่อยู่ต่างแดนจังซี่เนาะค่ะเนาะต้องส่งเงินกลับเมืองไทย มันก็มันก็ดีอะแล้วก็ตอนนี้ค่าเงินก็อยู่ในที่ประมาณ เดี๋ยวจะอ่าขึ้นเรทไว้ให้เนาะค่ะเนาะอยู่ว่าอยู่เท่าใดค่าเงินปอนด์ตอนนี้ และถ้าเอาไปแลกเงินไทยเนาะค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่อย่างต่ำกว่า สี่สิบสาม กว่าเกือบ สี่สิบสี่ เนาะค่ะเนาะก็หวังว่าจะขึ้นไปมากกว่านี้เนาะค่ะเนาะนี่แหละก็คือข้อดีของการมีแฟนประเทศ UK <laughs> เนาะค่ะ จะมาเว้าต่อเนาะค่ะนะเนาะว่าอันเป็นหยังคือ Wilaiguy บ่ได้บ่ได้ทำงานเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือ Wilaiguy บ่ได้ทำงาน คือว่าแฟน Wilaiguy เอ่อ ได้เงินป่วยเนาะค่ะได้เงินป่วยแล้วปัตตานีก็มีลูกตกไปโรงเรียนไปนั่นไปนี่อยู่นี่คันสมมุติว่าเฮาไปทำงานเฮาไปทำงานแล้วมันเฮาก็ต้องจ่ายแล้วบ้าน Wilaiguy ก็ต้องเช่าแต่ Wilaiguy ก็สิหาทางในการทำงานต่อไปเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคืออ่าบ่ไปทำงานนำรับรับกับมือกับหยังจั่งซี้เนาะค่ะ Wilaiguy บ่รู้จักไผค่ะถามถามหาไผก็บ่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 มีบ่มีงานสิเฮ็ดเนาะค่ะคันว่าเฮ็ดงานอยู่นี่เราต้องรู้จักคนมันจั่งสิหางานได้ง่ายเนาะค่ะเนาะหรือว่าคันว่าในช่วงนี้ในช่วงนี้ก็คือว่าเอาง่ายๆว่าคันสมมุติว่า Wilaiguy ไปแจ้งอิหยังจั่งซี้ก็เลย เขาก็สิหักนั่นหักนี่จั่งซี้นะคะแล้วก็ค่าบ้านค่าหยังทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องถูกหัก Wilaiguy ก็เลยต้องอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนแต่ก็สิพยายามจะหางานเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวจักมื้อก็สิหาสิได้งานเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังก็ช่วงนี้ก็ทนๆไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศหยังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอากาศมันก็เริ่มดีแล้วค่ะแต่ว่าโรคภัยมันก็ยังยังมีแต่ว่างานงานหลายๆงานก็ถูกปิดลงเพราะว่าโรคระบาดอันนี้เนาะค่ะเนาะก็บ่บ่เป็นหยังค่ะทนๆไปก่อนอันบ่บ่ปานใดดอกค่ะก็ยังอยู่ยังอยู่ได้อยู่บ่บ่เป็นบ่บ่บ่อันถึงขั้นลำบากมากขนาดใดเนาะค่ะเนาะก็ยังพออยู่ได้อยู่ก็บ่เป็นหยังดอกก็โอเคอยู่ก็คิดว่าก็อยากเอ่อการที่ถึงจะมีเงินน้อยแต่เราพยายามเก็บแต่อย่างน้อยก็เอ่อแฟน Wilaiguy เพิ่นก็ยังให้เล็กๆน้อยๆย่าก็ยื่นให้แหน่จั่งซี้นะค่ะก็เว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะก็ออกอันก็ทนๆไปก่อนเพราะว่ามันบ่ได้คือบ้านเราจะทำงานจะอยากไปเฮ็ดงานก็คือขอให้มีงานเฮ็ดจั่งซี้เราก็ไปเฮ็ดได้เนาะค่ะอยู่นี่คันว่าเราแฟนเราบ่ได้ทำงานหยังซี้แล้วมันแล้วมีลูกมีหยังมันแม่นอยู่รัฐบาลเขาอ่าช่วยจ่ายค่าเรื่องลูกจนกว่าลูกสิสิบแปดก็จริงแต่ว่ามันก็ยังยากแหละค่ะลูกก็เริ่มใหญ่มันก็บ่แม่นว่าเราสิได้หลายมันก็บ่ได้หลายมากนะคะสำหรับเด็กน้อยไสเราสิกินสิอยู่สินั่นสินี่หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ Wilaiguy ก็ประหยัดค่ะประหยัดประหยัดก็บ่ได้บ่ได้ยุ่งยากอิหยังที่พอซื้อก็ซื้ออิหยังบ่พอซื้อก็บ่ซื้อเนาะค่ะสำหรับ Wilaiguy อยู่นี่นี่เฮ็ดให้ Wilaiguy คิดได้หลายคิดคิดคิดอันเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเว้าเว้าง่ายๆว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในเรื่องการใช้เงินจากที่แต่กี้เรานั้นเป็นคนที่ใช้ฟุ่มเฟือยมากเงินได้คุมื้อใช้คุมื้อบ่มีเงินติดกระเป๋า <laughs> เอาว่าง่ายๆใช้ได้มื้อนั้นหมดมื้อนั้นได้มื้อนั้นหมดมื้อนั้น แต่ว่าการที่มาอยู่นี่นะคะ อยู่นี่ อยู่นี่ เงินนี่ได้น้อย แต่ Wilaiguy สามารถเก็บได้บ่ได้มีหลายดอกค่ะบ่ได้มีส่ำคือมาดามเมียฝรั่งทั่วๆไปเขาดอกค่ะบ่บ่ได้มีบ่ได้มีคือเขาเนาะค่ะเนาะแต่ก็ยังว่ามีเงินติดกระเป๋า นี่มันก็คือความสุขของ Wilaiguy อย่างหนึ่ง ไม่ใช่เงินเงินเยอะแต่มันเป็นความภูมิใจของเฮาที่เฮาสามารถเก็บเล็กผสมน้อยเนาะค่ะเนาะคันว่าได้มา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 ง่ายๆได้มาง่ายๆได้เงินได้มาง่ายๆนี่ ไปง่ายๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็คือสิบ่ฮู้จักคิดค่ะ แต่ว่าสำหรับคันไผที่ยังบ่ฮู้จักคิดในการใช้จ่ายเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นอ่าอีกแนวคิดหนึ่งบ่ได้มาสอนเด้อค่ะบ่ได้สอนแล้วแต่ความคิดไผความคิดมัน อันนี้ Wilaiguy บ่ได้มาสอนไผเนาะค่ะเนาะแค่บางคนก็เอ่อแล้วแต่ไผแล้วแต่มันความคิดไผความคิดมัน แต่อันนี้ความคิดของ Wilaiguy ก็คือว่า มันจากที่เฮาเคยเป็นคนที่ว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายเงินก็บ่มีเก็บ เงินบ่มีเก็บเลยนะคะ เงินบ่มีเก็บเลยได้เงินทุกมื้อใช้ทุกมื้อเงินมาง่ายไปง่ายเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นล่ะเงินมาง่ายไปมักง่ายก็โอเคอยู่ก็บ่ได้ยุ่งยากเฮาก็บ่ได้ยุ่งยาก Wilaiguy ก็อิหยังก็ได้แต่ก็บ่ถึงกับว่าอ่ากินแบบต้องครบทุกอย่างต้องอิหยังทุกอย่างก็บ่เนาะค่ะก็ก็บางเทื่อบางเทื่อก็ถ้าถ้าซื้อได้ก็ซื้อถ้าซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อเนาะค่ะก็ประหยัดกันเอาลดราคาก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อเต็มราคาเนาะมันก็ส่ำๆกันคือว่าอยู่นี่แต่ว่าเวลาลดขึ้นมาก็ลดหลาย แต่คันเวลาราคาเต็มมันก็แพง ราคาเต็มมันก็แพง แต่อันใดที่เฮาเฮาบ่จำเป็นเฮาก็บ่ไปบ่ต้องไปซื้อเนาะค่ะ อันนี้คือคืออันที่ Wilaiguy เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็มีความสุขมีความสุขในเอ่อที่เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะสุขอยู่ในในจุดจุดจุดนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ย่างยาวแล้วก็มาเว้าสู่กันฟังแค่นี้แหละค่ะ อันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Wilaiguy นำแน่เด้อค่ะอ่ามาติดตามจะจังสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ Wilaiguy ก็สิพยายามฝึกพยายามเว้าพยายามสิสรรหาเรื่องมาอ่าให้ท่านผู้ชมให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้อ่ารู้ว่าการอยู่ต่างประเทศเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย